สวัสดีครับพบกับผมนะครับ waygrit นะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ ID พังในปัจจุบันนะครับ ตามฉบับของผมนี่เอง ซึ่งส่วนมากไม่มีทรัพยากรให้อัพตัวละครเอ่ยสู้มอนตาม map ไม่ได้เอ่ยตีบอสที่จะมาอัพตัวละครไม่ได้เอ่ยหมดไฟเอ่ยลง Abyss ลงโลละครไม่ได้เอ่ยซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันว่าแต่ละอันเนี่ยมีวิธีแก้ยังไงบ้าง การอัพตัวละครนะครับ ซึ่งโดยเท่าที่เจอนะ ของไม่พออัพบ้าง อัพหลายๆตัวแล้วเนี่ยจึงทำให้สมุดไม่พออัพบ้าง จึงเกิดปัญหาในเรื่องของการปั้นตัวละครที่เราอยากจะปั้นนั่นเอง ซึ่งพอไม่มีตัวปั้นเนี่ยเราก็เกิดอาการหมดไฟหมดกำลังใจในการเล่นต่อนะ ซึ่งวิธีแก้ง่าย ๆเลย คือเราต้องอัพให้เป็นตัวๆไปเลย คือเราจะอัพตัวนี้เนี่ยมีความตั้งใจว่าจะอัพตัวนี้ให้ถึงเวล 90 เราอัพไปทีละตัวเลย เราอย่าไปอัพหลายๆตัวนะ พออัพหลายตัวแล้วเนี่ยง่าย ๆ คืออัพไปเป็นตัว แล้วเราก็จะเริ่มไม่มีทรัพยากรในการอัพละ มันก็เลยเกิดปัญหาตีมอนตาม map ยากบ้าง มอนไม่ตายบ้าง เราโดนมอนลุมตีตายก่อนก็มีนะ ง่ายๆ คืออัพทีละตัวที่เราจะปั้นก่อนได้เลย ผลสรุปนะครับ ปั้นทีละตัวๆไปเลย แล้วชีวิตจะง่ายขึ้นเอามากๆนะครับ ซัพพอร์ตสำคัญชะไหน แน่นอนนะครับว่าตัวซัพพอร์ตในเกมนั้นสำคัญมากๆมากๆเลยนะ ซึ่งซัพพอร์ตในเกมมันจะช่วยในเรื่องของการ save ทีมมากๆ เราต้องให้ความสำคัญกับตัวซัพพอร์ตก่อนเลย ซึ่งตัวซัพพอร์ตในเกมมันก็มีทั้งรวบมอน buff ทีม ลดธาตุ monster ให้โล่กับทีม healer ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยยืนสนามได้แบบนานๆเลยนะ ช่วยได้เยอะมากๆ ซึ่งถ้าเราไม่มีตัวซัพพอร์ตเนี่ยโอกาสที่ ID พังมีส่วนเลยนะครับ ซึ่งวิธีแก้คือเรามีตัวซัพพอร์ตแล้วเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับเขาด้วยนะ
ถือว่าเขาขอนะ งี้
เรซินใช้แบบจำเป็น ซึ่งเรซินเนี่ยได้มาช่วงแรกๆ เราเก็บไว้นะครับ เอาไว้ใช้ในช่วงที่เราลงฟาร์ม artifact ได้เลยนะ ซึ่งถ้าเราใช้เรซินได้นั้น ผมแนะนำเลยนะ เราใช้ช่วงที่เราลง artifact แบบจริงจังได้เลย ซึ่งถ้าเราจะเข้าไปฟาร์ม artifact ได้นั้น เราต้องเวล 45 นะครับ มันจะได้ทองเลย ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยอย่าใช้นะ ย้ำนะครับ อย่าใช้
แล้วพี่ครับ แฟกมันจะรีทุกๆวันเนี่ยจนเต็ม200เนี่ยจะให้ผมลงอะไรล่ะ
คำตอบคือลงตีบอสอัพตัวละครได้เลยนะ ซึ่งถ้าเราอัพใครเนี่ยเราก็ลงฟาร์มบอสตัวนั้นๆได้เลย แถมได้ artifact จากบอสด้วยนะ โอกาสได้เกลือมีเยอะนะ ซึ่งถ้าเราเกิดอาการเนี่ยดองเรซินไปนานๆเข้า แล้วไม่อัพตัวละครเนี่ยมีโอกาสไอดีพังแน่นอน หรือถ้าเราแบบไม่ไหวจริงๆเนี่ยเราก็บอกให้เพื่อนเนี่ยช่วยตีบอสได้เลยนะ ช่วยได้เยอะเลยสำหรับอันนี้ artifact นะครับ artifact เนี่ยเราได้มาช่วงแรกๆเนี่ยเราใส่เท่าที่มีก่อนได้เลย ไม่แนะนำให้ฟาร์ม artifact ตอนที่เรายังไม่ถึงเวล 45 นะ เพราะมันจะไม่คุ้มเลย มันจะไปเกี่ยวเนื่องกับหัวข้อเรซินเลยนะ และที่สำคัญเลยนะ ที่สำคัญเลย artifact ถ้าเราได้ไม่ตรงสายที่จะให้กับตัวละครนั้นๆน่ะ เราเอาไปย่อยทิ้งได้เลย ไม่แนะนำให้อัพเลยนะ เพราะจะทำให้ทรัพยากรในการอัพ artifact ที่มันตรงออฟเนี่ย ออฟสวยเท่เนี่ย มันจะไม่มีให้อัพชิ้นนั้นเลย โอกาสที่ไม่มี artifact ใส่มีเลยนะครับ หรือ artifact 4ดาว ถ้าเรา AR 45 แล้ว แล้วฟาร์มได้ 4 ดาวที่ออฟมันตรงสายกับตัวละครนั้นๆที่เราปั้นเนี่ย ไม่แนะนำให้อัพแบบจริงจังนะ โอกาสที่จะไม่มี artifact ชิ้นอื่นใส่มีเหมือนกันนะ ต่อมานะครับคำถามแบบยอดฮิตเลยนะว่า
พี่ครับเบนเนต C6 อ่ะ มีโอกาสไอดีพังไหมพี่
ต้องบอกกันนะครับว่าเบนเน็ต C6 มันทำอะไรได้ เมื่อในทีมมีคนใช้อาวุธประเภทดาบ ดาบใหญ่หอกและอยู่ในพื้นที่ ulti ของเบนเน็ตเนี่ย จะได้รับโบนัสเสียหายไฟ 15%เลย ซึ่งมันจะเหมาะมากๆกับทีม Nation เลย แต่เรื่อง ID พังไหมเนี่ย ไม่เป็นความจริงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคน ก็คลิปผมจะช่วยทุกคนได้ส่วนหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังท้อในเกม Genshin หรือผู้เล่นใหม่ที่กำลังเข้าสู่วงการเกลือตลอดปีเนี่ย อยากให้ทุกๆคนสู้ อย่าย่อท้อ ถ้าเห็นแล้วเนี่ยว่า ID เราเริ่มไปต่อไม่ไหว ดูคลิปนี้ช่วยฮีลใจได้ส่วนหนึ่งเลยนะ หรือถ้ามีเรื่องที่สงสัยสามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะ เพราะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย แต่สุดท้ายเกมนี้ไม่ได้แข่งกับใคร แข่งกับตัวเองอย่างเดียวเลยนะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม กระผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย